สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงเฮงพระเครื่องได้มานำเสนอ พระสมเด็จได้สวยกันนะครับ วันนี้ร้านเฮงเฮงพระเครื่องนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ 0821891220 ID Line ก็ 0821891220 นะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม ก่อนอื่นจะไปชมพระกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปนะครับผม ต่อไปก็มาดูรายการที่ 1 ก็ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆัง นะครับ พิมพ์ใหญ่ เนื้อหาสวยงามเลยนะครับ หลังแตกลายงากันเลยนะครับผม สวยๆกันเลยนะครับผม ท่านใดก็สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ หรือทัก ไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม <coughs> นี่ครับสมเด็จ แต่นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับผม สวยๆกันเลยนะครับ ทางร้านเราก็ ให้บริการอยู่ทุกวันนะครับผม ยินดี ส่งรูปให้ดูนะครับ ต่อองค์ที่ 3 นะครับ ดูนะครับ สมเด็จเนื้อสวยๆกันเลยนะครับผม ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจโทรสอบถามได้หรือทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ สมเด็จวัดระฆัง ทางร้านเรานะครับ ขอองค์ละ 500 บาททุกองค์เลยนะครับ นี่นะครับ สนใจองค์ไหน ทักมาดูรูปได้ก่อนนะครับผม ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับผม โทรมาสอบถามทักดูรูปได้ก่อนนะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่ 6 ครับผม เนื้อหาสวยๆกันเลยนะครับ เก่าๆกันเลยนะครับ พี่ๆน้องๆ ซุ้มสวยๆกันเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับผม เก่าๆเลยนะครับองค์นี้ สวยๆกันเลยนะครับพี่ๆองค์ละ500 บาททุกองค์เลยนะครับ สนใจองค์ไหนก็ทักมาสอบถามได้ก่อนนะครับผม ดูรูปเพิ่มเติมได้ถูกใจ หรือไม่ถูกใจก็ค่อยว่ากันนะครับผม ทางนี้ร้านเรายินดีให้บริการทุกคนนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม เก่ากันเลยนะครับสมเด็จวัดระฆัง สวยๆและเก่าๆกันเลยนะครับเก่าๆกันเลย ต่อไปรายการที่11นะครับ สมเด็จวัดระฆัง นะครับผม สวยๆกันเลยนะครับ องค์ละ500 บาทนะครับ วันนี้แตกลายงากันเลยนะครับผม เก่าๆกันเลยนะครับสมเด็จวัดระฆัง เม็ดแร่ใหญ่ๆกันเลยนะครับสวยๆนะหางงๆสวยๆงามๆเลยนะครับผม วันนี้ก็มีมาให้ชม20 องค์ มีสมเด็จวัดระฆังมีจานนะครับ พิมพ์เจดี เก่าๆสวยๆกันเลยนะครับผม ต่อมา สมเด็จ วัดระฆังเก่าๆรายการที่14ต่อมารายการที่15นะครับ ดูไม่ชัดยังไงก็โทรมา ไลน์มาได้เลยนะครับดูรูปเพิ่มเติมนะครับผม ทางร้านเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับ เป็นสมเด็จปกโพนะครับผม พิมพ์ใหญ่ปกโพ เด็จวัดระฆังสวยๆเลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดบ้างนะครับผม สมเด็จเกศชัยโยนะสวยๆนะครับองค์นี้ เนื้อหาก็เก่าไปเลยนะครับ หูยาวเลยนะ ต่อมา นะครับ รายการที่19มีจานนะครับผม ซุ้มสวยๆกันนะ ลูกเกดนะครับผมซุ้มโอ้โห สวยมากเลยนะครับตรงนี้ ปิดท้ายกันเลยนะครับองค์รายการที่20สมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ ก่อนจะปิดคลิปกันนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะครับฝากช่องด้วยนะครับผมท่านใด เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับทุกท่าน